โอ้หนาเวทีลงนะฮะท่านผู้ชมครับ ว้าว อันนี้เป็นเจ้าพระยาปรินเซส สวยงามเหลืองอลามเลยครับ เรือสวยสวยนะ มาอีกแล้วสองลำติดๆนะครับผม ไล่หลังกันมา อันนี้เป็นเรืออะไรเนาะท่านผู้ชมครับ
A serum that will free us from age, regenerating life at our will.
ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวเต็มดาดฟ้านะท่านผู้ชมครับแต่ว่าออกจากเงียบๆนะฮะ ออกจากเงียบๆนะฮะท่านผู้ชม หรือว่านักท่องเที่ยวเตรียม เตรียมหมอบอันนี้ฮะ ท่านผู้ชมครับ โอ้หนาเวทีลงนะฮะท่านผู้ชมครับ ว้าว บนดาดฟ้าของเรือนะก็จะมี อาหารนะฮะท่านผู้ชมโต๊ะอาหารโอ้โหท่านผู้ชมครับ โอ้หมอมิตรก็ลืม ดูเรือนะฮะท่านผู้ชมครับว่าเป็นเรืออะไรนะครับรุ่น เห็นนักท่องเที่ยวแบบนะฮะเห็นอันนี้มันมีความสุขนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็เลยลืมดูเรือ มาอีกแล้วลำหนึ่งนะฮะ แต่ละลำนะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวเต็มเลยฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าพระยาปรินเชสนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชมครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ